เราเข้าไปหากันด้วยบอกกูไม่ไปแล้วเว้ย แข็งนะ
ชิดมั้ย
เจ็บปึ้งนะ โอ้โหดิ้นดังเลยจะกินนมไหมนะวันถามก็บอกเฮ้ยจะเลี้ยงกูไหวด้วยเนี่ย
ดิ้นดิ้นยายหนูดิ้นตื่นเต้น
ดิ้นว่ะ ถ้าเวลาเขาจะเงียบเงียบ
เป็นเป็นหนึ่งเดียวใน
ไปหาหมอมาอย่างนี้
มัน
ทำไง
ได้ตรวจฉี่
มีก้อน
ให้หมอตรวจนะ
ป่ะ
ก็ปวดฉี่ก็มีมีเส้นดำเส้น
ให้ละเอียด อย่างนี้ก็ยังคาใจอย่างเงี้ยว่า
แล้วก็
ไม่ไหลแล้วก็นมจะไม่ใหญ่ขึ้นแต่เขาว่าสวยขึ้นขาวขึ้น มันดึดสู้มือเลยเนี่ย
อืมตู้มือเลยเราก็แปลกใจ
นี่โอ้โหนี่ดิ้นจริงๆไม่ช่วงมาเกาะได้เลย
ลองลองมาจับดู
ดิ้นสู้มือชิดมาจับได้เผื่อมึงเป็น เป็นหลานเนี่ย
ดิ้นอยู่เนี่ย
แม่ แล้วแกไม่ไปหาหมอ
ไปไม่ต้องเที่ยวแล้ว แล้ว เอาไปไปแล้ว
พ่อ
จะพาไปที่ไหนได้วะต้องไปเอ็กซ์ไปซาวเนี่ยบางนี่มันไม่ได้มันไม่ได้ต่อแต่นี่มันดิ้นน่ะ
ดิ้น แต่ทำไมมันแปลก
แล้วเปิดดูนมหน่อยได้ปะล่ะต่อมน้ำนมเอาบีบดิ
เนี่ยแล้วมันก็
หัวนมแตกเนี่ย
มันแตก
มาต้องไปตรวจแล้วล่ะ
แล้วแกไม่ไม่ไปโรงพยาบาล
เออเป็นหัวนมแตกมันเป็นต่อมแล้วมีน้ำนมแบบมันเป็นแบบน้ำเหลืองยังไม่
ไปโรงพยาบาลน่ะ
แล้วเขาตรวจฉี่แล้วมันขึ้นไหม
ถึงจะขั้นน้ำนม
ขึ้นแดงขึ้นดำเส้นหนึ่งอ่ะแล้วก็ขึ้นแดงเส้น
สองเส้น
เออ
ก็ท้องไหม
เขาบอกแล้วหมอเขาบอกหมอไปหาหมอนี่เขาบอกว่า หมออนามัยเนี่ยนะเขาบอกว่า เขาบอกให้เยี่ยวให้เราเยี่ยวใส่แก้ว ใส่ใส่กระป๋อง แล้วเขาเอาอะไรจุ่มไปเลย แล้วมันมีขีดดำ ขีดหนึ่ง แล้วมีเดมีขีดแดงตรงมีขีดแดงมาขีดหนึ่ง แล้วบอกยายไม่มีหรอก ยายต้องไปหาหมอนู่นมหาราชก็ไป หมอกวดเขาก็ว่าไม่มี แต่พอออกจากโรงพยาบาลไม่เริ่ม ดิ้นตรงเลยนะไปไปก็ท้องใหญ่ไปไปก็ท้องแห้งแน่แปลกเหมือนกันนะ แต่คนไม่เป็นไรเลย เนี่ย แล้ว แล้วหมอเขาบอกให้ทำ เขาบอกไม่ให้ทำงานหนักแล้วก็ยายจะไปทำงานหนักนะเอายาไม่กินยานอนหลับไม่ขาวๆนี่ ไม่ได้กินเลย อยู่ในกระเป๋านี่ ไม่ขาวๆเขาบอกให้กินยานอนหลับแล้วก็ ไอ้ยาอะไรยาเนี่ยน้ำแดงเนี่ยขวดอยู่บนนั้นนมมันไหลมีนะเวลาเราบีบนมเลยนะธรรมดานมเรา เมื่อก่อนเนี่ยไม่ไม่มันแห้งเลยแล้วไม่มีไหลมีเลยเนี่ยเขาบีบนมไหล
นมใหญ่ขึ้นว่างั้นเถอะ
ตอนนี้ยายอายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสี่เนี่ย
แล้วก็แฟนยาย
แฟนยาเจ็ดสิบหกอะ โอ้โหดิ้นดีใจจังเลยนะเขาบอกก็มีลูก บอกว่าแกทำอย่างเงี้ยสงสัยเขาไม่อยู่แล้วไปแล้ว
ทั่วไปถ้าเกิดมันไม่มีไอ้ตุ่มๆมันก็ไม่ใช่น้ำมันก็ไม่ท้องนะแต่นี่เขามีเป็นตุ่มขึ้นมา
โอ้ปะแกดีใจยังเต้นเลยล่ะ
เป็นตุ่มแบบคล้ายๆต่อมไอ้ที่รอบๆรอบๆ
ไปตรวจแน่ใจกันมันอะไรก็ไม่รู้
ไหลย้อนเนี่ยมันต้องปวดท้อง
นี่มันไม่ปวดไม่เปิดเลย
เออ
แล้วมันไม่ดิ้นมันไม่ไม่ปวดไม่อะไร
ไม่เป็นไร มันไม่เป็นไรเลย ดูที่ละผมกินไปหน่อยเดียวแล้วพ่อ
หมอคงไปเฉือนกันเนี่ย
พอเออ
ให้ยา
เอายาอะไรให้กิน
เนี่ยมันดิ้นตรงเลยเนี่ย
ยาให้กินลูก เป็น
ดิ้น
แล้วไม่แก้กินเข้าไปเปล่า
อันตรายแก่ลูกอีก
อย่าไปกินนะเราไม่ได้ท้องอืดท้องเฟ้อ
มาวันแรกกินนะ
แล้วยาพารามันยังกินไม่
ไม่ได้ เนี่ยโรงพยาบาลอ่างทองไปโรงพยาบาลมหาราช
เป็นยาอะไรนะ
ท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยเขาเขียน
แก้ท้องอืด
ก็มันไม่ได้เป็น มันไม่ได้อืดไม่ได้อะไรเลย
เดี๋ยววิ่งพาไปตรวจอย่างละเอียดเลยเดี๋ยวดูคือถ้าเกิดว่า
ถ้ามีจริงนะโหอันดับหนึ่ง
คือถ้าวัยนี้ท้องมาต้องได้รับการดูแลอย่างดีอ่ะ
คนคนเดียวในประเทศไทยเลยนะ
เพราะว่าอายุเยอะแล้วอ่ะ
แล้วมันก็อยู่ห้อง แล้วขับแบบบ้านไป
แต่มันหนู ทีแรกไม่เชื่อนะแต่ถ้าไม่มาดูไม่ไม่ได้สัมผัสตรงท้องที่มันดึบออกมานะ ก็ไม่เชื่อแล้วมาได้มาดูนมดูอะไรเนี่ยหัวนมมันแตกไงเหมือนกับว่าหัวนมผู้หญิงทั่วไปเนี่ยถ้าไม่มีลูกเนี่ยมันจะต้องมีคราบดำๆเพราะเรารู้อยู่ปกติ
กินยังไงเนาะเดี๋ยวรถ
แล้วนี่หัวนมมันแตกแล้วมันจะมีตุ่มรอบๆแล้วพอพอยายเขาบีบประมาณเนี่ยมันจะเป็นน้ำแบบน้ำเหลืองอะ
เลยไปคว้างไปไปไปในรถ มันไม่สบายมันไม่
เป็นน้ำเหลืองมัน มันไม่น่าจะใช่น้ำนมนะแต่คิดว่าเบื้องต้นของการที่จะผลิตน้ำนมนั่นแหละพาไปเพราะว่าให้แน่ใจว่าไม่แน่ใจว่ามัน
แล้วยา
อายุเยอะแล้วอ่ะแกอายุตั้งเจ็ดสิบกว่าเงี้ย ประจำเดือนแกก็หมดแล้วแต่ เมื่อกี้บอกมีประจำเดือนอยู่ก่อนที่ที่ที่จะมีแบบเนี้ย มีเลือดออกแต่เราก็ไม่แน่ใจไง
เราก็อยากพาไปเช็ค
ใช่ใช่ไม่รู้ว่าเลือดอันนั้นคือเลือดอะไรเท่านั้นเนี่ย ถ้ามันเป็นเนื้องอกขึ้นมาล่ะหรือเป็นอะไรเนื้อร้ายล่ะใช่ไหม เอายานอนหลับให้กิน
อืม
เก็บไว้ดีนะพอยาจงเห็นชื่อมาเสร็จเลย
ยาแบบนี้แล้ว
เขาบอกยานอนหลับ
แล้วท้องใหญ่เลยนะไม่ได้ท้องเล็กๆนะ
ให้กินแล้วให้นอนหลับ
ครับ ครับ
ไปไปบ้านเพราะว่า